สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minny Channel นะคะ ทุกคนค่ะพี่อุ๋มจะบอกว่าพี่อุ๋มหายไป ประมาณเกือบเกือบสองสัปดาห์นะคะ เกือบเกือบสองอาทิตย์เนาะ ติดงาน หนักมากจริงๆ คือ คือพี่ไปทำงานออกแต่เช้าอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เลิกงานดึกนะคะ ทุกคนก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปทักทายน้องๆเท่าไหร่นะ แต่พี่ก็ยังคิดถึงอยู่ทุกวันนะ ก็คือ พยายามอยากมาทำคลิปทักทายให้มันได้ทุกวันหรือวันเว้นวันสองวันครั้งอะไรอย่างนี้แหละเนาะ แต่ว่ามันทำไม่ได้จริงๆทุกคนแบบ คือพี่เลิกงานมาถึงบ้านก็ค่ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แล้วก็มีน้องๆหลายคนเลยบอกพี่มาว่า เมื่อไหร่จะได้ดูคลิปตกแต่ง Ponyville ตกแต่งไร่แอปเปิลหวาน เมื่อไหร่จะได้ดูเกม Dragon Mania เมื่อไหร่จะได้ดูเกม ดิสนีย์แลนด์ อะไรแบบนี้เนาะ พี่จำได้หมดเลยแต่ว่าคือณตอนนี้ยังไม่มีเวลามา มาทำให้ดูจริงๆนะคะ ขอโทษน้องๆทุกคนด้วยเนาะ ก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพี่อุ๋มอ่าได้หยุดนะคะ เป็นวันหยุด อ่า เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ของพี่อุ๋มเองก็เพิ่งได้หยุดไปนะ แต่ว่าด้วยความที่พี่อุ๋มติดภารกิจเนาะทุกคน ก็ไม่ไม่ได้มาทำคลิปทักทาย เพราะว่าหยุดแค่วันเดียวแบบซักผ้าก็ปาปาไปครึ่งวันแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วพี่ก็กลับบ้านแม่ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อวานกะว่าจะมาทำคลิปทักทายน้องๆแล้วแหละ ก็คืออัปเดตให้อะไรต่างๆนานาในเรื่องของอีเวนท์ที่เพิ่งจบลงไปด้วยเนาะ แต่บังเอิญว่าแม่พี่ล้มอีกนะคะ ก็พาแม่ไปหาหมอ ก็ไม่ได้มาทำคลิปอีกนะคะทุกคน คือช่วงนี้ชีวิตพี่คือมีแต่เรื่องราวแล้วก็ภารกิจเยอะแยะมากมายเลยที่ต้องให้ทำนะคะ ก็พยายามจัดสรรปันส่วนเวลาอยู่เนาะ คือพี่ใจพี่ก็คืออยากมาทักทายน้องๆทุกวันหรือว่าวันเว้นวันอย่างนี้นะคะ พยายามจัดสรรปันส่วนอยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการทำคลิปอัพลง YouTube ทักทายน้องๆนะคะ ก็หวังว่าจะยังไม่ลืมพี่นะ แล้วก็หวังว่าจะยังไม่โกรธกันนะคะ ทุกคนนะ อย่าเพิ่งโกรธพี่อย่าเพิ่งลืมพี่กันนะ ทุกคนนะ อ่า <laughs> อย่าเพิ่งอ่าเลิกติดตามพี่ไปก่อนนะคะ ยังอยู่อ่าพี่ยังคงเล่นเกมอยู่เหมือนเดิมนะ ทุกเกมนะคะ หลักๆก็จะเป็น My Little Pony อันนี้พี่เล่นอยู่แล้วนะอ่าไม่มีเวลามาทำคลิปทักทายน้องๆก็จริงนะคะ แต่ว่าพี่อุ๋มเข้ามาเล่นเกมทุกวันนะ ก็คือเข้ามาเก็บเหรียญแล้วก็เข้ามากดส่งหัวใจให้น้องๆทุกวันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะสำหรับคนที่เป็นเพื่อนกับพี่อุ๋มอิ๋มในเกมนะคะ พี่อุ๋มส่งหัวใจให้ทุกวันอยู่แล้วเนาะ เมื่อวานพี่ก็เข้ามากดรับเพื่อนอยู่นะ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้มีแอดมาเพิ่มสองคนนะคะ เดี๋ยวพี่รับเลยแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าไปส่งหัวใจให้นะคะทุกคน อ่า เน็ตมันจะช้าหน่อยนึง โอเค วันนี้พี่ส่งหัวใจให้ทุกคนครบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อุ๋มขอรับของตัวเองด้วยนะคะ สี่ร้อยหกสิบห้า ดวงขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับน้องๆทุกคนที่ยังคงส่งหัวใจให้พี่อุ๋มอยู่เหมือนเดิมทุกวันนะคะ เมื่อวานก็อ่าตอนเลิกงานพี่มาถึงบ้านตอน อ่าเดี๋ยวนะ พี่พาแม่ไปหาหมอเพราะว่าแม่ล้มเนาะ ก็กว่าจะอ่าอะไรเสร็จสรรพเนาะทุกคน ก็ประมาณสามทุ่มนะคะ แล้วคือพรุ่งนี้พี่ต้องไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่พี่เลิกงานกลับมาเนี่ย พี่จะมีอาการตอบสนองอะไรหรือเปล่าแบบว่าอ่าพี่อาจจะมีไข้ขึ้นง่วงซึมอะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นผลข้างเคียงของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะทุกคน ก็อาจจะไม่ได้มาทักทายน้องๆนะสำหรับวันพรุ่งนี้พี่อุ๋มบอกไว้ก่อนนะคะ โอ้โห กล่องของขวัญของวันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอแคปรูปไว้หน่อย แป๊บหนึ่ง อืม คือหลายกล่องมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือกองเบ้อเร่อเลยวันนี้ เอาจริงพี่ โอ้โห ขอบคุณพี่ซึ้งใจมากเลย คือเอาจริงๆนะน้องๆ คือทุกวันที่พี่เข้ามาเล่นเกมอ่ะ มันจะมีกล่องของขวัญกองใหญ่ๆแบบเนี้ยทุกวันนะ เอาจริงๆพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาทิ้งกล่องของขวัญให้พี่นะคะ ถึงช่วงนี้พี่อุ๋มไม่ว่างเข้าไปทิ้งกล่องของขวัญให้ใครก็อย่าเพิ่งโกรธพี่อุ๋มนะคะ ยังคงส่งหัวใจให้น้องๆทุกคนเหมือนเดิมนะ วันนี้เยอะมากอะน่าจะหกสิบกล่องเจ็ดสิบกล่องได้มั้งวันนี้ เยอะมากจริงๆ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับกิจกรรมสนุกแถมยังได้รับรางวัลนะคะ เมื่อวานนี้พี่อุ๋มได้รับน้องโพนี่ไปแล้วนะ ตัวเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่น้องตัวนี้ อ้าวไหนอะ อ่า ตัวที่พี่เล่นมินิเกมไปเมื่อกี้นะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะ ผู้ดูแลตัวโยงนะคะ ทุกคนพี่รับไปแล้วนะ ส่วนอีเวนต์ เอาจริงๆ สองอีเวนต์ที่ผ่านมา พี่ไม่มีเวลาเข้าไปเล่นเลยก็คือ ได้มีเวลาแต่ละวันเข้าเล่นเกมแป๊บเดียว เก็บเหรียญส่งหัวใจแค่นั้นเอง รับหัวใจแค่นั้นเองนะคะ งานพี่เยอะด้วยแหละ คือ เข้างาน คือพี่ไปถึงบริษัทแต่เช้าเนาะ ด้วยความที่บ้านอยู่ไกล พี่ก็ออกเช้าใช่ไหม ก็ไปถึงบริษัทตั้งแต่ เจ็ดโมงสี่สิบ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ไม่เกินนี้นะคะ ก็เลิกงาน หกโมง หกโมงครึ่งนะคะ ตอนเย็น แต่ว่าบ้านพี่มันก็ห่างจาก อ่า บริษัท สามสิบ กิโลเนาะ กว่าจะมาถึงก็ทุ่มสองทุ่มอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มันจะมีไอเทมลดราคาอยู่นะคะทุกคน อ่า ก็จะเป็นของตกแต่งนะคะ พวกโต๊ะขนมหวานหลายชั้น ตะกร้าขนมหวานอะไรพวกนี้มันจะใช้เพชรซื้อนะคะ แล้วก็มีโพนี่ลดราคาด้วยนะ ที่อยู่ในโพนี่บิวก็จะมีโพนี่นักเรียนรักของหวานนะคะ ลดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จาก สามร้อยยี่สิบห้า เพชร เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ เพชรนะคะ มีร้านอาหารกิบตึงใจด้วยนะ ตอนนี้ลด ลดอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สามร้อย เพชรนะคะ อ่ะ แล้วก็มีน้องโพนี่หลายๆตัว ทุกคนก็ลองเข้ามาดูที่ร้านสโตกันนะคะ เออ พี่ว่าน้องโพนี่ตัวเนี้ยน่ารักนะ เคอร์บัฟเฟิลนะคะ ทุกคนชื่อเขา แต่ราคามันก็ค่อนข้างแพงอ่ะ พี่ว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังน้อยอยู่นะคะ อืม อ๋อ อันนี้มันเป็นร้านค้านะคะ อ่า ร้านคัพเค้กชูการ์เบลนะ ลดราคาอยู่ที่แคนทารอนนะคะ อันนี้มันน่าจะเป็นร้านใหม่ ลดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ อืม ได้อยู่ เดี๋ยวพี่จะซื้อเลยละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นร้านค้านะคะ อืม เดี๋ยวพี่หาที่ว่างตั้งก่อน โอเค สำหรับอีเวนท์ที่ผ่านมาใครได้รับรางวัล อ่า รางวัลใหญ่ที่ stage สุดท้าย แล้วก็รางวัล community บ้างคะ ก็คอมเมนต์อัปเดตพี่อุ๋มได้นะคะ จะได้แสดงความยินดีด้วยเนาะ เพราะว่าพี่อุ๋มเล่นไม่ทันจริงๆนะคะ ได้แค่ อ่า โพนี่ตัวเดียวนะคะ community ก็ไม่ได้เหมือนกัน อืม เดี๋ยวดูชุดเซตหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า เอาจริงๆในชุดเซตที่เขาขายแบบใช้เงินจริงซื้อนะ สามเซตเนี่ย มีแต่โพนี่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย พี่อยากได้มากเลยนะ แต่แต่พี่ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากเปย์นะคะ อ่าเนี่ยเซตเนี้ยพี่ว่าคุ้มได้ทั้งโพนี่ได้ทั้งเพชรแล้วก็ได้ร้านค้าด้วยนะคะ เป็นแผงหัวเชื้อน้ำหอม อันนี้เป็นร้านค้านะคะ อ่า อันนี้ด้วย อ่า คอลเลกชัน Cutie เนี่ย บูธคาราโอเกะก็เป็นร้านค้านะคะทุกคน แล้วก็เคอร์บัฟเฟิลหนึ่งตัวเพชรสี่สิบเมตรก็คุ้มนะพี่ว่า อืม ก็พิจารณากันนะคะสำหรับใครที่อยากเปย์เนาะ พี่อุ๋มไม่ได้เปย์เกมนี้มานานละ ตั้งแต่ช่วงที่ย้ายกลับมาจากกรุงเทพก็ไม่ค่อยได้เปย์เลยนะคะ คือเป็นอีเวนท์ที่ยังไม่ถูกใจพี่ด้วยแหละ พี่ก็เลยไม่ได้เปย์นะคะทุกคน แต่ก็มีซื้อน้องโพนี่ลดราคาอยู่นะ ก็คือใช้เพชรซื้ออะไรแบบนี้ก็มีซื้ออยู่นะคะ แต่แต่แบบใช้เงินจริงซื้อยังไม่ได้เปย์นะคะ ยังไม่เจอตัวที่แบบว่า โอ้โห มันหายากมากๆ ถูกใจเรามากๆ อะไรแบบนี้เนาะ พี่ก็ยังจะไม่เปย์ วันนี้แวะมาทักทายน้องๆเฉยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกองกล่องของขวัญ กองใหญ่มากนะคะ วันนี้ใหญ่มากจริงๆนะคะ เดี๋ยวพี่อุ๋มก็จะต้องขอตัวก่อนนะคะ จะรีบไปอาบน้ำนอน เพราะว่าพี่ต้องพักผ่อนให้มันเพียงพอด้วยแหละเนาะ พรุ่งนี้พี่จะต้องไปฉีดวัคซีนแล้วเข็มแรกนะคะ ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เขาบอกว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ครบห้าหมู่นะคะทุกคน พี่ก็ต้องทำตามที่เขาแนะนำมาเนาะ แล้วก็งดชากาแฟด้วย แต่ดีหน่อยว่าพี่เป็นคนที่กินชากาแฟไม่ได้ก็เดี๋ยว อ่า พี่จะพยายามมาทักทายน้องๆบ่อยๆก็แล้วกัน แล้วก็สำหรับเกม Dragon Mania นะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้สัญญาเลย Dragon Mania เดี๋ยวเราจะเจอกันกับเกมนี้หลังจากที่พี่อุ๋มฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็น อ่า วันมะรืนนะคะทุกคน และเรามาเจอกันกับเกม Dragon Mania อ่ะ ไม่เอาวันมะรืน เอาวันเสาร์นะคะ วันเสาร์เนาะ เพราะว่าวันเสาร์พี่อุ๋มหยุดนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปเล่นเกม Dragon Mania ให้ดู เพราะว่าเกมนี้พี่อุ๋มก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดเกมไปพร้อมๆกับน้องๆเลยนะคะทุกคน โอเค วันนี้พี่อุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ ขอไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวพี่อุ๋มไปฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นยังไงจะมาเล่าประสบการณ์ให้น้องๆฟังนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ น้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย